หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดสาม สามเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดสามเก้า สามเก้า ดุ่ย ภรัญ เลขเด็ดเพ็ญนภา หลักร้อยแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม หลักสิบ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า หน่วยศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า กุยเซาะเก้า เก้าสี่เจ็ด เจ็ดเก้าสี่ สามแปดสี่ สามเก้าห้า เจ็ดสี่สี่ เก้าหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งห้า สามห้าเจ็ด เก้าศูนย์ห้า สามเจ็ดสี่ สองตัวนะคะ สี่เจ็ด เก้าสี่ แปดสี่ เก้าห้า สี่สี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าเจ็ด ศูนย์ห้า กระต่ายทอง บนหนึ่ง ชุดเด่นหนึ่งหก หนึ่งเก้า สามหนึ่งเก้า ล่างเด่นห้า ชุดเด่น สี่ห้า แปดห้า รัฐบาล แดมดี เด่นหก หกสาม หกสี่ หกเจ็ด สามหกสี่ แนวทางนะคะ